หลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของเรา ที่จะมีสินค้าใหม่เข้ามา แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นไร อ่ะลูกพี่ นี่เลยครับผม แฮแดง ใหม่มากครับ ขอบอกใหม่มาก ดูรายละเอียดตรงหูเขาสิครับ มีขนนุ่มๆด้วย ตัวดวงตามีแบบ นี่มีทาตาด้วยนะ เจ้ากวางตัวนี้ ในส่วนของด้านหลังเขามีโฟมรองหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยซับหน้า ไม่ให้มันติดไปบางอันนะติดแล้วมันก็เจ็บนะครับ ถ้าหน้ามันติดกับหน้ากาก งานสวยเลย นี่เป็นพลาสติกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองทดลองใส่กันดีกว่าครับผม เดี๋ยวนะ มันต้องจัด อ๋อ เปิดนะครับ ต้องเปิดปากนะครับ เจ้ากวางน้อยของเรา แล้วด้านหลังมันมีสายรัด ปรับได้ โอเค จะเป็นเปิดปากอย่างนี้ ตัวนี้เป็นแบบปุ่มบีบแล้วก็กดดึงสายรัดได้นะครับสำหรับศีรษะใหญ่หรือว่าศีรษะเล็กก็ปรับได้ อย่างนี้ดีนะผมชอบ ก็ใครที่สนใจเจ้ากวางน้อยของเราก็สั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ งานใหม่งานใหม่ บ๊ายบาย